สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปจอดรถกันที่ดิโอสยามนะครับเราก็ ไม่ได้ลงเทปกันมานานเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปจอดรถกันที่ดิโอสยามนะครับเทปจอดรถดิโอสยามนะครับ ผมจะมี 2 เทปนะครับ เทปนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ ชั้นใต้ดินนะครับส่วนอีกเทปนึงนะครับจะเป็นลานจอดรถ ซึ่งอยู่บนอาคารจอดรถนะครับ ซึ่ง ลักษณะจะ ต่างกันเลยนะครับ ตรงถนนนี้นะครับเดี๋ยว ที่เราจะวิ่งกำลังจะวิ่งเข้าหลานหลวงนะครับ ก็คือเขาจะมีการขุดรถไฟฟ้าครับก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ขุดรถไฟฟ้าปัจจุบันนี้ก็ยังขุดอยู่นะครับ อันนี้เป็นเทปของบันทึกการเดินทางวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนานนะครับ แต่ว่าจะเอาของใหม่ล่าสุดมานี่ก็ ไม่รู้อยู่ไหนนะครับพอดีเก็บอันนี้ไว้ก็เดี๋ยวเราเอาภาพ การเดินทางของ การไปดิโอสยามนะครับ วันที่เราไปจอด ที่ เป็นอาคารจอดรถนะครับ ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพอเราข้ามมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับตรงบนถนนหลานหลวงครับ มันจะมีช่องทางนะครับ ให้ชิดซ้ายกับชิดขวาให้เราชิดขวาสุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชิดซ้ายนะครับ มันจะไปคอขวดกันอยู่ข้างหน้านะครับนะตรงที่พี่แท็กซี่ ที่พี่แท็กซี่เมื่อกี้วิ่งไปนะครับพี่แท็กซี่ซ้ายสุดเลนซ้ายสุดเลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะโล่งนะฮะแต่เดี๋ยวข้างหน้าก็จะไปคอขวดกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เราจะอยู่ขวาสุดนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เกาะเลนนี้นะครับ เกาะเลนขวาที่ผมอยู่นี้เลยนะฮะเกาะเลนขวาไปยาวๆเลยนะก็ไม่อยากไปเข้าเลนซ้ายที่เป็นพี่คันขาวตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยจะเหลือแค่เพียงแค่ประมาณ1เลนเท่านั้นเองนะครับ ก็จะคอขวดนะครับ แล้วก็ตรงแยกข้างหน้าเนี่ยครับ ก็จะมี ที่เราตรงไปทางด้าน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็จะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่จะเลี้ยวซ้ายตรงแยกตรงนี้นะครับที่จะวิ่งเข้าตรงเขาเรียกว่า โรงแรมปิ้นอะไรตรงนี้ฮะถ้าแยกข้างหน้าเนี่ยนะก็ ค่อนข้างเลี้ยวยากเลยนะครับก็ผม แนะนำเลยนะแนะนำไม่ว่าท่านจะมารถจักรยานยนต์หรือรถยนต์แบบนี้นะก็แนะนำเลยว่า เข้าตรงไปนะฮะตรงไปทางด้านตึกการบินไทยเนี่ยมันจะเริ่มคอขวดตรงนี้ครับ เราตรงไปทางด้านตึกการบินไทยแล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวตรงเสาชิงช้าน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่เข้าดิโอสยามนะครับเดี๋ยวจะมีเส้นทางหนึ่งนะแต่ว่าก็ คิดว่า ไม่อยากจะแนะนำนะเพราะว่ามัน เป็นช่องทางเล็กๆนะครับมอเตอร์ไซค์ไปได้รถยนต์ไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนื่องจากว่ามันเป็นช่องทางเล็กๆก็คือถ้าเกิดว่าเจอติดก็คือจบเลยนะคือตรงนั้นเขาจะเป็นเหมือนกับเป็นวัดแขกหรือวัดอะไรสักอย่างนะตรงนี้เดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับก็พอดีวันนี้เราไม่ได้ผ่านโดยตรงนะแต่เดี๋ยวชี้ให้ดูครับเนี่ยฮะเนี่ยตรงอย่างตรงนี้นะที่ผมบอกนะก็คือเนี่ยมันก็จะเขาเริ่มคอขวดตรงนี้ เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันก็จะไปตรงอะไรนะ ตรงด้าน เส้นทางที่จะไป โรงแรมปิ้นอะไรตรงนี้แต่เราไม่ไปแล้วนะเพราะเราเข้าซ้ายลำบากมากเลยนะผมแนะนำวันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่ รถไม่ติดนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วที่ผมไปมานะครับแต่ไม่ได้เอาภาพมาให้ดูนะสัปดาห์ที่แล้วไปมานี่ติดนะฮะเส้นนี้ติดมากเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราไปเส้นหนึ่งนะครับคือเส้นที่มาทางด้านถนนหลวงนะฮะก็คิดก็ติดพอๆกันเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ขุดเหมือนกันนะก็เลยคิดว่าเส้นนี้น่าจะดีสุดแล้วนะก็เดี๋ยวเราข้ามสะพานนี้ไปนะแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าตรงเสาชิงช้านะตรง เจ้าพ่อเสือนะครับตรงเข้าเสาชิงช้าแล้วก็ไป ซอยถนนดินสอนะเข้าตรงถนนดินสอนะแล้วก็ไปกลับรถตรง เสาชิงช้านะ ตรงนั้นก็จะมีจุด เขาเรียกอะไรจุดหน้า หวาดเสียวนะครับเวลาเราจะเข้านะเพราะเนื่องจากว่าไม่มีสัญญาณไฟนะก็ต้องระวังกันค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยนะว่า ฝั่งขวามือของเรานะเขาก็จะมากันค่อนข้างที่จะเร็วนะด้านซ้ายมือของเราจะเป็นโลหะปราสาทนะครับก็เคยพามาแล้วนะตรงนี้ก็จะยังปิดอยู่นะครับเป็นเส้นที่ไป ภูเขาทองได้นะก็ยังคงปิดอยู่นะครับก็เดี๋ยวเรา ไปดู ภาพกันไปเรื่อยๆครับวันนี้อันนี้ผมก 2x แล้วนะความเร็ววิดีโอ 2x แล้วก็อาจจะ ทำก็อาจจะยังช้าอยู่นะฮะก็พยายามจะ รวบวิดีโอให้เร็วที่สุดนะแต่บางทีมันรวบเร็วเกินไปก็จะดูไม่เข้าใจนะผมเคยแบบกอ 4x 5x แล้วมันรู้สึกว่ามันเร็วไปนะก็เลยพยายามกอให้ช้าลงนะแล้วก็ จับสัญญาณไฟให้เร็วขึ้นนะก็เดี๋ยว เราผ่านตรงนี้ไปนะเดี๋ยวเราจะเข้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ชิดซ้ายไว้ครับเดี๋ยวเราจะชิดซ้ายไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับตรงเข้าถนนดินสอเนี่ย นะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเราชิดซ้ายไว้เดี๋ยวเข้าดินสอนะ ซ้ายยาวๆเลยฮะซ้ายยาวๆอย่างเงี้ยนะเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะติดแต่ไม่มากนะจริงๆเราไปเข้าตรงนู้นอีกอันนึงก็ได้นะแต่ตรงนู้นก็ติดพอๆกันนะพอเลี้ยวขวาไปนะเลี้ยวขวาไปก็จะเข้าตรงซอยเจ้าพ่อเสือตรงซอย14ตุลาตรงนั้นนะฮะได้เหมือนกันแล้วก็มาออกตรงนี้เหมือนกันนะมาออกตรงหน้า ซอยเจ้าพ่อเสือได้เหมือนกันนะตรงนี้เป็นลานซ้ายมือนะครับเป็นลานจอดรถนะเป็นลานจอดรถของเอกชนจอดได้นะครับสำหรับคนที่มาวิ่งแถวนี้นะครับก็เดี๋ยว ข้างหน้าก็จะมีลานจอดรถของกทมไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยมาจอดนะเส้นนี้ทั้งเส้นไม่เคยจอดเลยนะ แต่รู้ว่ามันมีที่จอดแต่ไม่เคยไปลองจอดเหมือนกันนะก็เดี๋ยวเราวันนี้ไปดิโอสยามนะเป็นลานจอดรถ ชั้นใต้ดินนะรู้สึกว่า ไม่มีลิฟต์ขึ้นมานะต้องเดินขึ้นนะสำหรับคนที่ไปจอดรถชั้นใต้ดินนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไปจอดรถฝั่งที่เป็น อาคารจอดรถจะมีลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงฮะก็เหมาะสำหรับคนแก่นะครับสำหรับวันนี้เราไปครั้งแรกแล้วก็ไปจอด ลืมเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่า ไอ้ลานจอดรถชั้นใต้ดินของดิโอสยามเนี่ยมันมีทางเข้าทั้งหมด2ทางครับเดี๋ยววันนี้เราผ่านทางเข้าทั้งหมด2ทางเลยนะฮะก็ทางแรกนะฮะก็เดี๋ยวเราจะผ่านก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าทาง2นะเนื่องจากทางแรกวันนี้ผมหลุดนะหลุดเนี่ยเราจะออกขวามือตรงนี้แดงๆเนี่ยครับก็จะมาจากซอยเจ้าพ่อเสือถ้าเกิดเรามาทางเส้นโน้นนะเนี่ยฮะข้างหน้าเรานะที่เป็นวัดอะไรสักอย่างเนี่ยตรง เนี่ยวัดสะเกตใช่ไหมหรือวัดอะไรเนี่ยนะก็ตรงเนี้ยที่ผมบอกว่ามันจะค่อนข้างที่จะเลี้ยวลำบากนะต้องระวังขวามือเพราะขวามือเขาก็มาแรงนะตรงนี้ไม่มีไฟนะฮะตรงเนี้ยเนี่ยซ้ายเนี่ยมันจะไม่มีไฟเลยนะจะมีแค่ตรงด้านพี่สำล้อเนี่ยนะเนี่ยแล้วเราก็จะกลับรถนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันจะมีเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่อยู่ซ้ายมือเรานะเนี่ยนะที่เขียนว่าเลี้ยวซ้ายนะของเรานี่เลนกลับรถนะกลับรถที่พี่คันขาวที่ไปฮะเนี่ยตรงขวาซ้ายมือเมื่อกี้เขาจะวิ่งเลียดนะเลียดถนนเขาเรียกว่าอะไรนะถนน ข้างสวนลมมณีนาคนะฮะก็จะวิ่งเลียดไปก็จะทำให้ ไปออกดิโอสยามได้เหมือนกันนะแต่ว่า จะไม่ใช่ทางเข้าลานจอดรถนะจะเป็นทางด้านถนน ปืนอะไรสักอย่างนะก็ จะมาทางนี้เดี๋ยวเราจะไปวนนะเราต้องไปวนเพราะว่าถ้าเกิดเราไปวนทางที่ผมพาไปวันนี้มันก็จะทำให้ เขาเรียกครอบคลุมนะทางเข้าที่จอดรถนะเดี๋ยวพอเราถึงสี่แยกตรงนี้นะสี่แยกนี้นะถ้าเราสังเกตนะฮะก็จะมีเขาเรียกอะไร ใกล้กับดิโอสยามนะถ้าเกิดว่าเราเดินตรงมาตรงนี้จะมีลิงใช่ไหมถ้าเราเดินตรงเข้าไปตรงนี้นะ ก็จะเป็นดิโอสยามนะเดี๋ยวเราจะมาโผล่นะเดี๋ยวเราจะมาโผล่แถวๆนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะต้อง มาทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวาไปทางด้านพาหุรัตน์เนี่ยตามป้ายพาหุรัตน์ไปนะปั๊บนะเลี้ยวขวาไปปุ๊บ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 นะเดี๋ยวจะวนนะไปวน เพราะว่าตอนนี้เส้นที่เรามาเนี่ยตอนนี้มันจะไม่มีทางเข้านะมันจะมีแต่ทางออกนะทางออกรู้สึกจะออกได้ หลายเส้นทางนะสำหรับ ทางออกนะส่วนลานที่เป็น ลานอาคารจอดรถรู้สึกจะออกทางด้านเส้นด้านหน้าได้ทางเดียวนะไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลานใต้ดินอาจจะออกได้หลายเส้นทางนะ เนี่ย ก็เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงแบงก์กรุงเทพเนี่ยเพื่อจะเข้าฮาวรัตเมื่อกี้รถติดนานนะก็เลยตัดภาพออกไปนะเลี้ยวขวาไปตรงนี้มีสัญญาณเลี้ยวขวาช่วยนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะเขาเลย สัญญาณเลี้ยวขวาค่อนข้างที่จะแป๊บเดียวนะไม่นานนะประมาณสักไม่เกิน10วินาทีนะอาจจะต้อง ใช้ระยะเดี๋ยวเมื่อกี้ผมก็เลี้ยวไม่ทันเหมือนกันนะก็ต้องรอสัญญาณต่อไปนะเพราะค่อนข้างที่จะรถข้างขวามือเราค่อนข้างที่จะมาถี่แล้วบางทีแกก็มาแบบว่าเขาจะมาติดติดติดแล้วก็ติดยาวไปเราต้องไปอ้อมออกไปนะไม่งั้นเราก็ไม่ได้ไปเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าติดการแกยาวๆก็ต้องไปอ้อมหลังเขานะ <laughs> ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปนะเนี่ยมีสัญญาณเลี้ยวขวาช่วยนะก็เราก็เลยได้ไปนะ พอเราเลี้ยวขวามาปุ๊บนะให้เราสังเกตนะครับเราใกล้ถึงแล้วลานจอดรถใต้ดินนะให้เราสังเกตขวามือนะครับจะมีโดมนะครับเป็นโดมนะครับหรือถ้าเกิดใครมองทันนะก็จะมีกสิกรไทยอยู่ขวามือจะให้เรามองโดมนะมองโดมนะเนี่ยโดมอย่างนี้นะโดมอย่างนี้นะโดมอย่างนี้นะ โดมอย่างนี้นะเนี่ยครับโดมโดมโดมนะโดมเขียวๆเบาไว้ท่านเนี่ยที่มีพี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเนี่ยลานจอดรถข้างเข้าทางที่หนึ่งนะเราหลุดไปนะแต่ไม่เป็นไรฮะเราหลุดไปเราเลี้ยวขวาทีนะฮะจะเป็นทางเข้าอันที่สองฮะพอเราเลี้ยวขวาไปปุ๊บยังไม่ถึงนะฮะต้องเลี้ยวขวาอีกทีนึงฮะ เลี้ยวขวาอีกรอบนึงนะเป็นการขับรถเล่นนะ ตอนนี้แยกพาหุรัตน์ให้เลี้ยวขวาแล้วพอเลยแยกพาหุรัตน์เลี้ยวขวาไปปุ๊บแล้วจะเป็นทางเข้านะทางเข้านี่จะมีทางเข้า2เส้นทางนะครับก็คือทางเข้ารถ ใต้ดินนะทีนี้เรายังอยู่รอเลี้ยวขวาทางที่แยกพาหุรัตน์นะครับ ก็วันนี้มาดิโอสยามครับโอ้ยช่วงนี้โชคดีนะที่มาปุ๊บก็ได้ที่จอดรถค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะก็เป็นเข้าไปก็แป๊บเดียว ก็เจอเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนออกมาให้ดูด้วยนะครับก็พอเราเลี้ยวขวาปุ๊บนะให้เราชิดขวาไว้เลยนะครับก็เนี่ยตรงแถวๆป้ายครับป้ายบอกทางนะให้เราดูโดมอย่างนี้ไว้ก็ได้นะถ้าเราดูเนี่ยให้ดู โดมแบบเมื่อกี้เขียวๆครับเนี่ยขับไปนะเบาๆไว้นะเนี่ยจะเป็นโดมอย่างนั้นนะเนี่ยนะเห็นโดมไหมฮะนะที่เป็นเขาเรียก โค้งๆเนี่ยเนี่ยเบาไว้ฮะเนี่ยเวลาออกก็จะมาออกตรงนี้ฮะที่รถคันเหลืองๆนี่ออกมาเนี่ยคือออกมาจากอาคารจอดรถนะเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าข้างหน้าเนี่ยฮะตรงพี่ยามเนี่ยข้างหน้าตรงร่มฟ้าๆเนี่ยมันจะเป็นอาคารจอดรถบนดินนะนี่ผมก็เพิ่งรู้นะนี่เราจะไปอาคารจอดรถใต้ดินนะฮะอาคารจอดรถใต้ดินนะพอเข้ามาปุ๊บเราก็ตามเส้นทางไปนะตามเส้นทางไป ก็จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับก็ไปปั๊มได้นะรู้สึกว่าจะฟรีประมาณสัก1หรือ2ชั่วโมงนะฮะถ้าเกิดว่ามีมา จับจ่ายใช้สอยนะประมาณเท่าไหร่นะ300 บาทนะจำไม่ได้นะเดี๋ยวรายละเอียดยังไงก็เขาประกาศแล้วนะครับเขาประกาศแล้วแต่พอดีผมไม่ได้ จดมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เนี่ยเป็นลานจอดรถชั้นใต้ดินวนมาให้ดูนะ ก็ประมาณนี้นะแต่ว่า ไม่มีลิฟต์นะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราจะพาไปลานจอดรถที่ บนดินนะบนดินที่ของดิโอสยามนะเป็นลานจอดรถนะฮะเวลาขึ้นไปก็ต้องวนเกือกม้าขึ้นไปนะก็ เนี่ยพอดีเราโชคดีนะมาปุ๊บเราก็เจอช่องว่างซ้ายมือนี่เลยนะก็จอดได้เลยนะก็ มา จอดรถกันนะครับอันนี้เป็นขาออกแล้วนะเดี๋ยววนออกเป็นขาออกไปนะ ขาออกไปมาอยู่ที่นี่ประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงได้นะ ก็ใช้จ่ายไปประมาณ ถ้าเกิดว่าใช้จ่ายถึงพันจอดได้4ชั่วโมงนะเพราะผมจำไม่ผิดแล้วก็แต่วันนั้นก็ ไม่ถึงพันก็ได้3ชั่วโมงส่วนใหญ่ก็มาที่นี่ก็มาใช้จ่ายกันประมาณ3ชั่วโมงกันอยู่แล้วนะก็เรียกว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มนะสำหรับคนที่มาใช้จ่ายที่ดิโอสยามแบบเราแล้วก็ จอดรถได้ประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงก็ทำธุระได้ พอดีนะเราก็มากินกันนะมี ร้านอะไรนะเฟื่องนครอะไรข้างบนเป็นโซนอาหารนะแล้วก็มีร้านต่างๆนานานะมี ร้านอาหารอะไรอ่ะข้างล่างก็มีสวนอะไรต่างๆนะเนี่ย เขาจะวนไปทางออกนะวนนี้ก็วนให้ดูนะเพราะว่าขาเข้ามาเราแทบจะไม่ได้วนเลยพอดีเราเจอที่จอดตรงไหนเราจอดเลยนะเราไม่ได้เลือกเลยนะเราเจอปุ๊บถ้าว่างปุ๊บเราจอดทันทีอย่างนี้โอ้นี่เขาที่นี่ก็มีที่ว่างนะเห็นนะตรงนี้ก็ยังมีที่ว่างอยู่นะ วิธีการดูทางขึ้นนะก็คือดูประมาณแบบดูเขาเรียกดูตึกไว้อะพวกตระกูลตึกทั้งหลายเนี่ย ถ้าเห็นมันซอกตึกเนี่ยเราจะมาออกนะตรงไปก็ออกได้ตรงออกซ้ายนี่ไม่แน่ใจออกได้หรือเปล่านะแต่ตรงไปเนี่ยก็จะออกเป็นทางออกนะไปออก อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วว่าออกตึกออกที่ไหนก็ออกไปเนี่ยเขาก็จะมี วิ่งไปตามทางเอานะก็ ลองดู <laughs> นะก็เดี๋ยวประมาณนี้ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราวันหน้าเราจะพาไปดูลานจอดรถที่เป็น บนอาคารนะอาจจะตัดบางส่วนออกไปนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ